อยู่มาวันหนึ่งก็มีเกตปรากฏขึ้นและเหล่า monster ก็เริ่มบุกมาจากเกตนั้น มนุษยชาตินั้นไร้หนทางสู้กับพวกมัน
เด็กมนุษย์กันเด็กมนุษย์กัน
แต่ว่าเป็นเรื่องโชคดีของมนุษย์ที่มนุษย์นั้นทำการปลุกพลังวิเศษขึ้นมาได้
ผลโจมตีมัน
ผู้คนที่มีพลังวิเศษนั้นจะถูกเรียกว่าผู้ปลุกตื่น ของดรอปจากที่ฆ่า monster ได้นั้นจะมีมูลค่ามากกว่า1 ล้านบาท และสิ่งนี้ที่ทำให้มนุษย์ตาบอดนั้นก็คือ เงิน จากภารกิจที่ต่อสู้เพื่อปกป้องมนุษย์จาก monster กลายเป็นภารกิจล่า monster แทน และผลที่ได้รับจากสิ่งนี้ก็คือผู้ปลุกตื่น ได้ชื่อว่าฮันเตอร์ คนที่ช่วยฮันเตอร์อยู่ข้างหลังจะถูกเรียกว่าผู้ช่วยเหลือฮันเตอร์
ผมเป็นหนึ่งในผู้ช่วยเหลือฮันเตอร์ ผมเป็น creator ทำความสะอาด คนที่คอยกำจัดซาก monster ที่เหลือจากการกำจัดของฮันเตอร์ที่ฆ่าเสร็จแล้ว ผมนั้นเป็นส่วนหนึ่งในหน่วยเก็บทรัพยากร ที่นั่นเต็มไปด้วยกระดูกเต็มไปหมด ผมต้องการเก็บสะสมยอดติดตามยอดถูกใจ เก็บให้ผมเลเวลแข็งแกร่งมากขึ้น ถ้าผมไปที่ไหน ผมต้องทำให้คนกดติดตามและถูกใจผมให้ได้ เพราะว่า ผมคือ จีช็อก
ชื่อของพระเอกหมายถึงยกนิ้วโป้งถูกใจ ย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
เจ้าเด็กน้อย กินช้าๆสิ ถ้ากินเร็วแบบนี้มันจะหกเลอะเสื้อผ้าหมดนะ
นี่มันอร่อยมากเลยครับปู่
จีช็อกอาตั้งใจฟังดีๆนะ พรุ่งนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับหลานนะ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีของหลานๆแน่นอน หลานๆอย่าลืมกดติดตามให้ลุงด้วยนะ ดังนั้นในอนาคตก็ทำแต่สิ่งดีๆนะ เข้าใจไหมหลาน
ครับ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย เอ๊ะ คุณปู่หายไปไหน คุณปู่อยู่ที่ไหนอ่ะ คุณปู่ครับ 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 คุณปู่
ตั้งใจฟังดีๆนะเจ้าหนูจีช็อก หลานต้องเป็นคนที่ใจดีเสมอนะ เข้าใจไหม
ความฝันงั้นเหรอ ผมต้องมานั่งปิดนาฬิกาปลุกอีกแล้ว
อึมจีช็อกอายุ 28 ปี
ทำไมคุณปู่ถึงไม่ให้เลขหวยก่อนที่จะหายไปอ่ะ
พรุ่งนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับหลานนะ
ปู่บอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันดีในความฝันนั้น อาจจะหมายถึงวันนี้หรือเปล่านะ แล้วอะไรคือเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกันล่ะ ว่าตั้งแต่เด็กเรามีชีวิตที่ดีงั้นหรอ
ของซื้อของขายของข้า เด็กนี่ทำหกหมดเลย
มีชีวิตที่ดี คุณปู่ ครั้งสุดท้ายที่เราเห็นคุณปู่น่าจะเป็นตอนที่เราช่วยเข็นรถเข็น คนขายโยเกิร์ตสินะ สิ่งสุดท้ายที่คุณปู่สอนเรา
ถ้าเห็นคนแก่กำลังเข็นรถเข็นอยู่ให้ช่วยเข็นจากข้างหลังนะ
ในสมัยนี้คนส่วนใหญ่มักจะเห็นผลประโยชน์มาก่อน แต่การที่ผมจะช่วยคนอื่นนั้นมักจะไม่เกี่ยวกับการที่ผมต้องการทำความดีหรือว่าผมเป็นคนดีมีจิตใจดี แต่ว่าการช่วยเหลือคนอื่นนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมนึกถึงคุณปู่ ผมจะใช้ชีวิตให้เต็มที่และหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีนะคุณปู่
ณ กรุงโซลเกาหลีใต้
ที่ถนนบางสายได้ถูกปิดไปเพราะได้รับความเสียหายจากพวกมอนสเตอร์ทะลุออกจากเกตเมื่อวาน
ประชาชนที่กำลังใช้ไฮเวย์โปรดระมัดระวังในการขับขี่ และโปรดทำตามกฎจราจรด้วยนะครับ
และตอนนี้ก็ได้รับมาตรฐานการป้องกันเมืองเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือบาเรีย และต้องขอบคุณคุณบาเรียที่ไม่ทำให้เกตปรากฏขึ้นในกลางเมือง การใช้ชีวิตนั้นแตกต่างออกไปจากเดิม แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องปรับตัวให้ได้อยู่ดี
จุดนัดทีม3ผู้ช่วยเหลือฮันเตอร์ area ที่51ได้เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ประกาศพนักงานทุกคนเตรียมใส่ชุดสีย้ายไปจุดหมายได้เลย
ผู้ช่วยเหลือฮันเตอร์หมายเลข 2431 จีช็อค ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว
ดูเหมือนว่าเพิ่งจะมีดันเจี้ยนปรากฏขึ้นในวันนี้ วันแรกของการทำงานเลยสินะ
ณ โซนทำงาน
เฮ้ย อีจีช็อกหลังจากทำงานเสร็จไปหาอะไรกินกันไหมเพื่อน
ไอ้พวกบ้าๆนั่นทำงานไม่สนคนเก็บฝาดเลยเนาะ
ไอ้พวกระดับสูงมันจะสนใจเรื่องของเราด้วยเหรอฮะ ช่างมันเถอะรีบๆทำงานให้เสร็จแล้วจะไปดื่มกันดีวะ
ว้า ไอ้นี้มันจะตัวใหญ่เกินไปไหน ซากศพที่อยู่ในดันเจียนของเกต นี่มันอะไรกันนะความรู้สึกหนักๆ นี่มันคืออะไรกัน กลิ่นอะไรกันเนี่ย มันทำให้หายอยากอาหารไป 2-3 วันเลย ไม่นึกเลยว่าเราจะใจเย็นแบบนี้ ทั้งที่เรากำลังหั่นศพ monster อยู่
ตัดตามสมุดแนะนำมือใหม่ได้เป๊ะเลยนะเนี่ย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะ ถึงจะชมผมนะ
เปล่าล่ะที่ฉันชมมาเพราะนายทำดีจริงๆตั้งหากล่ะ
อะไรกันนะ
ทั้งที่คุณเพิ่งมาทำงานแท้ๆแต่ทำงานดีกว่าพวกเราทั้งหมดเลยคุณทำงานดีจริงๆนะคุณจีช็อก ทุกคนเห็นด้วยไหมที่จะยกนิ้วให้คุณจีช็อก
ใช่แล้วคุณจีช็อกคุณทำได้ดีจริงๆนั่นแหละ นี่เราไม่ได้ถูกยกนิ้วให้นานเท่าไหร่แล้วนะ
หัวหน้าทีมช่วยเหลือคนต่อไปคงไม่พ้นคนจีช็อกแล้วนะ
คุณได้รับ7แต้ม เทพได้สนใจในตัวคุณแล้ว ยินดีด้วยความสามารถลับของคุณได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว
ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมขอเพจผู้แปลไปเป็นเดือนแล้ว แต่เพจผู้แปลยังไม่ยอมตอบ ขอบคุณครับที่มารับชมจนจบนะครับ ขอบคุณนะครับ